วิธีเลือกนมที่ดีที่สุดสำหรับเด็กผ่าคลอด ในปัจจุบันสัดส่วนการผ่าคลอดมีมากถึง 40% สำหรับคนเป็นแม่แล้วต้องมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก นั่นก็คือนมแม่ เพราะนมแม่เป็นนมที่ดีที่สุด แต่กรณีที่ต้องเลือกนมเสริมให้กับลูก การมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็พิถีพิถันอย่างมากเลย วันนี้โค้ชขอแนะนำนมที่มีระบบการสร้างน้ำนมใกล้เคียงกับนมแม่ นั่นก็คือนมแพะค่ะ นมแพะนะคะมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไคลคล้ายกับนมแม่ที่แนะนำก็คือนมแพะดีจีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชจะพูดถึงนมแพะดีจีสูตร 3 แล้วก็โค้ชก็จะพูดถึงประโยชน์และส่วนประกอบที่สำคัญของนมแพะดีจีพร้อมทั้งการสาธิตการชงนมให้สำหรับคุณแม่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณแม่เตรียมน้ำต้มสุกอุ่นหรือว่าเย็นแล้วก็ได้นะคะ ประมาณ 180 ซีซีต่อนมแพะดีจี 3 6 ช้อนตวง คุณแม่ก็ผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ ในแพะนะคะมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครซึ่งเป็นการสร้างน้ำนมแบบธรรมชาติคล้ายกับนมแม่ ในนมแพะนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกให้แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันดีไม่เจ็บป่วยง่าย เพราะได้สารอาหารครบถ้วนตามธรรมชาติ ในนมแพะยังมีนิวคลีโอไทด์นะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูก มี growth factor ช่วยในการเจริญเติบโต โปรตีนนมแพะเนี่ยย่อยง่ายกว่านมวัวถึง 2 เท่า ย่อยง่ายนะคะ สบายท้องสำหรับเด็กขณะที่นมวัวนะคะ มีโปรตีนที่ย่อยยากสูงเมื่อรวมตัวกับน้ำย่อยแล้วนะคะ ก็จะตกตะกอนกลายเป็น curd ทำให้ย่อยยากนั่นเองค่ะ นมแพะนะคะมีใยอาหารหรือว่าพรีไบโอติกตามธรรมชาติมากถึง 2 ตัว ก็คือมีอินนูลินแล้วก็โอลิโกฟรุกโตสนะคะซึ่งปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารช่วยทำให้ลูกเนี่ยขับถ่ายดีไม่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกนั่นเองค่ะ แล้วในนมแพะนะคะ ช่วยให้อุจจาระเนี่ยค่ะอ่อนนิ่มนะคะลูกมีการขับถ่ายที่ง่ายสบายท้องนะ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกของเราด้วย สรุปแล้วการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดีที่สุด หากไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หรือมองหานมเสริมต่อจากนมแม่ ควรเลือกนมผสมที่เหมาะกับลูก นมแพะดีจีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณแม่ ด้วยนมแพะมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครเป็นการสร้างน้ำนมแบบธรรมชาติคล้ายนมแม่ มีโปรตีนที่ย่อยง่าย มีพรีไบโอติกตามธรรมชาติทำให้ลูกขับถ่ายอุจจาระนิ่ม ท้องไม่ผูก อุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วน เหมาะสำหรับลูกน้อย โค้ชแนะนำนมแพะดีจี